ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่รินจากช่อง CoolRin Channel นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมาเล่นเกมทายแชมเปี้ยนกัน เพื่อนๆหลายคนที่เล่น LOL เนี่ย ถ้าเกิดอายุระหว่างช่วง 10 ปีถึง 30 ปีขึ้นไปนะคะ ในช่วงเวลาชีวิตของการวัยเรียนของทุกคนนั้นเนี่ย น่าจะผ่านประสบการณ์ที่ช่วยเสริมสร้างจินตนาการและก็ความคิดสร้างสรรค์นะคะ นั่นก็คือ การดูการ์ตูนและก็ Anime นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ชายหรือว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ เรารู้ว่าบางคนเนี่ยเคยรีบตื่นมาเปิดทีวี แล้วก็มาดูช่อง9โมเดิร์นไนน์ใช่ไหมล่ะ ฮ่าเราเป็นอยู่ ฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยเราจะขอท้าให้ทุกคนทายเสียงตัวละครใน Anime นะคะว่าเป็นเสียงตัวเดียวกับแชมเปี้ยนตัวไหนใน LOL นะคะเวอร์ชัน Japan นะ ขอย้ำนะว่าเป็นเวอร์ชัน Japan นะคะ กติกาง่ายๆนะคะ มีคำถามทั้งหมด 15 ข้อ ให้เลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้องนะคะ ในตัวเลือกทั้ง 3 choice นี้นะคะ ภายใน 5 วินาที จากนั้นเนี่ยเราจะทำการเฉลยคำตอบที่คนเลือกมาจะถูกหรือผิดเนี่ยก็นับคะแนนกันเองนะคะ สุดท้ายเนี่ยอยากจะให้ Comment บอกด้วยว่าเราดูคลิปจบแล้วเราเล่นเกมจบแล้วเราได้กี่คะแนน ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มเกมกันเลย go go ประเดิมด้วยข้อแรกนะคะ เอมม่านางเอกในเรื่องพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์ เด็กผู้หญิงอายุ 11 ปีในบ้านเด็กกำพร้า เมื่อได้รู้ความลับที่น่ากลัว เธอเป็นคนเดียวที่อยากจะช่วยพี่น้องทุกคนให้รอดพ้นจากชะตากรรมโดนฆ่าในฟาร์มปศุสัตว์ของโลกปีศาจ
空を見てるの？あの輝きの正体はね、はるか遠くで起きた何十億もの爆発なの。見てみたいでしょ？ <laughs> 私は見たことあるよ。割と綺麗だったかな。
ยินดีด้วยสำหรับคนที่ตอบถูกในข้อนี้นะคะสำหรับใครที่ตอบไม่ถูกเนี่ย
あなたはこれからどこか別の世界、別の時間に行くことになる。
ก็สู้ต่อไปในข้อที่ 2 นะ
その方がいいよね。
ข้อที่ 2 ซากาตะกินโทกิ พระเอกในเรื่องกินทามะ เจ้าของร้านสารพัดรับจ้าง
何も変わらねえな、
ดาบไม้ทีวีไดเล็ก
この街は。
เป็นคนที่สร้างทั้งเสียงหัวเราะแล้วก็มีฉากเรียกน้ำตา
その声は。おいおい、休んでる間に俺の面まで忘れちまったってのか。
ถึงบางทีจะอดอยากขนาดแย่งอาหารหมากินมาทั้งชีวิตก็เถอะนะ
俺だよ、俺。
แต่ก็เป็นที่รักของทุกคนรอบตัว
銀さんだよ。酔っているように見えるか？
拙者か、お主か。
สำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้เนี่ยน่าจะไม่ยากกันใช่ไหมหวังว่าทุกคนจะตอบถูกนะ
走れよ盛り上げたん。
ตัวละครที่ 3 บิดเซงเซ อาจารย์สุดเซ็กซี่ในเรื่องโรงเรียนลอบสังหาร เธอถูกจ้างมาเพื่อช่วยฝึกฝนเหล่านักเรียนห้อง E ในภารกิจช่วยโลกจากเงื้อมือของครูประจำชั้น บอกเลยว่าข้อนี้เนี่ยง่ายมาก
力を合わせましょう。はあ、光よ、デマーシア。
ตัวละครที่ 4 คุริยามะ มิไร นางเอกในเรื่องอีกฟากฝั่งของเขตแดน มิไรที่อยู่อย่างโดดเดี่ยว โลกของเธอได้เปลี่ยนไปเมื่อเจอกับการสารภาพรักของฮาคิฮิโตะ
あなた、一体何者ですか？
姿を変えるのは考え方を変えるのと一緒。
คนที่ตอบถูกเนี่ยสุดยอดไปเลยสำหรับคนที่ตอบไม่ถูกเนี่ยไม่ต้องเสียใจ
簡単だよ。みんな自分で難しくしてるだけ。いくよ。
ยังมีคำถามอีกเยอะเลย
ピピョン。
ตัวละครที่ 5 เคโรโรจากเรื่องเคโรโรขบวนการอบอบป่วนโลก สิบโทเคโรโรหัวหน้ากองร้อยได้พยายามสารพัดวิธีเพื่อหาทางยึดครองดาวโลก แม้ว่าทุกครั้งเนี่ยจะล้มเหลวเพราะนิสัยของตัวเองก็ตาม ขณะเดียวกันก็ได้ช่วยโลกจากอันตรายและมนุษย์ต่างดาวกลุ่มอื่นด้วย
ああ、おいら用の手裏剣特注なんだぜ。
ข้อต่อไปเนี่ยเป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่เด็กผู้ชายทุกคนต้องสู้ๆนะ ตัวละครที่ 6 ออลไมท์ ฮีโร่ number one ในเรื่อง Hero Academia ออลไมท์เป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมที่มีผู้คนยกย่องมากมาย มีอัตลักษณ์หรือพลังคือ One for All
背を向けてみろ。首を切り落としてやる。ノクサース、おお、誰かさんのようにはいかんな。
ต่อไปเนี่ยเป็น
真の強さを見せてやる。
Anime ที่พี่ชอบมาก หวังว่าทุกคนจะตอบได้นะ มาถึงตัวละครที่ 7 นะคะ ลูลุสจากเรื่องโค้ชกีอัสเจ้าชายผู้ถูกเนรเทศ
第98代皇帝
ให้มาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
サルルジ・ブリタニアは私が殺した。
ความเครียดแค้นที่มีต่อราชวงศ์และประเทศบริทาเนีย
だからそんな冗談はもうやめない。
และการได้ซึ่งพลังของกีอัสที่ควบคุมจิตใจผู้คนนำมาสู่การปฏิวัติครั้งใหญ่
手出しするなら腕ごと切り落とす。
背信者、造反者、裏切り者、我らは決して許しはしない。
ตัวละครตัวนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้ดูแล้วก็อาจจะไม่ได้รู้จักนะ แต่อยากจะนำเสนอมากๆ คนนี้ก็คือคาโอริ ตัวละครหญิงในเรื่อง Initial D หรือที่พวกเรารู้จักกันในมีมเพลงเดจาวู
何？
มาถึงตัวละครที่ 9 ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีก็คือ คาเนกิเคน
違う。
พระเอกในเรื่องชื่อไทยว่าผีปอบโตเกียว
そうじゃない。僕があなたを超えればいい。
การเดทกับสาวครั้งแรกทำให้ชะตาชีวิตของหนุ่มสุดติ๋มเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดกาล
それが間違った選択だとしても。間違っているのは僕じゃない。黒くて青くて貴様に真の恐怖を教えてやるものなん
บอกแล้วว่าไม่ยาก
だ。
ตัวละครตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกคนต้องรู้จักใครไม่รู้จักเฉยมาก ตัวละครที่ 10 นะคะ ซุนโกคู คงไม่มีใครในช่วงวัย 10 ถึง 40 ปีไม่รู้จักโงกุนในเรื่องดราก้อนบอล เป็นชาวไซย่าที่จิตใจงาม แต่เขาไม่เคยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นฮีโร่ผู้ผดุงความยุติธรรม แต่จะไม่ให้อภัยคนที่ทำร้ายเพื่อนของตน
<laughs> ここからだって敵の本拠地をぶったたけるぜ。
ต่อไปเนี่ยเป็นการ์ตูนที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันก็คือปิกาปิกา
もっと修行して出直してきな。
ตัวละครที่ 11 พิกาจูแอนด์ชอปเปอร์ ตัวละครหลักในเรื่องโปเกมอน และคุณหมอค่าหัว 50 เบลีจากกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเรื่องวันพีซ
ฉันยิงไม่พลาดแน่
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว
体格は戦士としての能力とは比例しないのだよ。そんなことでは自分の小隊には入れないぞ。
การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยย้อนไปค่อนข้างที่จะไกลมากก็คือชินจัง ชินจังจอมแก่นเรื่องในวัยเด็ก
パンツ履いたよ、なんかよ。
お買い物に行ってきて。
ที่หลายๆคนเนี่ยคงจะผ่านกันมาอย่างแน่นอน
お前が行けよ、ミサエ。
ええ、この額から生えているのは角です。あんまりジロジロ見ていると怒りますよ。
ตัวละครที่ 13 อันนี้ต้องห่อลิ้นนิดนึง อัลฟองเซ่ เอริก ใน Fullmetal Alchemist และก็เทนมาริแห่งซือนะ ฮันจิใน Attack on Titan
竜がくしゃみしそうになったら前にはいない方が良いだろうな。竜の腹の中、覗いてみるか。 <laughs>
ตัวละครที่ 14 ทัตสึมากิ ผู้หญิงผมเขียวในกลุ่มฮีโร่จากเรื่อง วันพันแมน
いい考えが浮かびますように。ひらめいた。さあご覧なさいな。おおおお。
ตัวละครในข้อสุดท้ายนะคะก็คือซิลิก้า เด็กผู้หญิงที่ตกที่นั่งลำบากแต่ได้คิริโตะพระเอกเทพทูมาช่วยเอาไว้จากเรื่อง Sword Art Online
前線もーライ。これが僕の357キャノンなの。おいでよ敵三陸海空バンドルガンナーぶっ放せ。
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนตอบกันได้ไหมเอ่ย หวังว่าทุกคนจะตอบกันได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยว่าได้กี่คะแนนสำหรับใครนะคะที่ พิมพ์เฉลยไว้ในคอมเมนต์เนี่ยพี่ขอลบนะ ลบทุกคอมเมนต์เลยที่พิมพ์เฉลยนะ ก็สำหรับใครนะคะที่ อยากที่จะเล่นเกมแนวนี้อีกนะคะ อยากให้มี EP ที่ 2 เนี่ยช่วยกันกดไลค์ให้พี่หน่อยนะคะ กดไลค์กันเยอะๆเลยก็เป้าหมายในคลิปนี้เนี่ยอยากจะได้สัก 2,500 ไลค์นะคะ ช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ナイス。